สวัสดีค่ะ เก็บแรงบินให้สูง อย่าให้ราคากับคนไม่เห็นค่า นกชนิดเดียวที่สามารถอยู่เหนืออินทรีได้ก็คืออีกา มันจะขึ้นขี่หลังพญาอินทรีและจะคอยจิก คอยสร้างความรำคาญอยู่ตลอดเวลา แต่พญาอินทรีจะไม่ตอบโต้โจมตีและเสียเวลาไปตอแยกับมัน เพียงแค่กางปีกให้กว้างและบินให้สูงขึ้น ยิ่งสูงเท่าไหร่ อีกาก็จะยิ่งหายใจลำบากเท่านั้น แล้วมันก็จะเริ่มถอนตัวร่วงหล่นลงมา เพราะขาดออกซิเจนในอากาศ และหมดเรี่ยวแรง เก็บแรงของคุณไว้บินให้สูง อย่าให้ราคากับคนที่ชิงชังเรา เดี๋ยวเขาตกต่ำเพราะทำตนเอง เมื่อนั้นทุกอย่างจะราบรื่นโดยไม่ต้องออกแรง ใครจะตัดสินคุณยังไง ช่างเขา แคร์คนที่แคร์เราก็พอ ใครไม่มีส่วนกับชีวิตเราก็อย่าไปให้ความสำคัญ ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเอง ทำใจไม่มีใครไม่โดนตัดสิน จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเรา ไม่มีทางจะทำให้ทุกคนชอบเราได้ มันเหนื่อยเกินไปถ้าต้องทำทุกอย่าง ให้ทุกคนเข้าใจและพอใจ อยู่กับคนที่รักและแคร์เราปล่อยวางไม่ต้องสนใจคนอื่น แทนที่จะเครียดเพราะคนที่เกลียดเรา ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รักเราดีกว่าค่ะ ไม่มีใครทำได้ถูกใจทุกคนหรอกค่ะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มันอยู่ที่เรา เก็บคำด่านั้นมาคิด ให้ตัวเองเนี่ยไม่สบายใจหรือเก็บคำนั้นไว้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อ ต้องเลือกที่จะอยู่ให้เป็น ต้องเข้มแข็งจากการถูกเกลียด วันไหนที่เรารู้คุณค่าของตัวเองมากพอ วันนั้นก็จะไม่มีใครแย่งความสุขไปจากเราได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆสั้นๆในวันนี้ ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ